ขอนอบน้อม แด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์ วันนี้ เป็นวันพุธที่สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การปฏิบัติ ที่เราพากัน ปฏิบัติ ตามแนวทางคำสอนในทางพระพุทธศาสนา ทางการเดินจงกรม ทางการนั่งสมาธิ เคยพูดให้ท่านทั้งหลายฟังแล้วว่า ให้เรารู้ในสิ่งที่เรากระทำ ให้เรารู้ วัตถุประสงค์ของการปฏิบัติ และการปฏิบัตินั้น ไม่ว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านเมตตาแนะนำอย่างไร ตัวของเรา ฟัง แล้วก็ต้องพิจารณาด้วย ไม่ฟังแล้วเชื่อทันทีทันใด ฟังแล้วต้องพิจารณาด้วยสติปัญญา การปฏิบัติ การกระทำ การน้อมนำ อะไรต่างๆเข้ามาในชีวิต ต้องใช้สติใช้ปัญญาพิจารณา พุทธศาสตร์ เป็นศาสตร์หนึ่ง การ ค้นคว้าค้นพบความจริง เพื่อให้ มนุษย์ ได้ศึกษาและปฏิบัติตาม ในขณะเดียวกัน เราจำต้องอาศัย หลักของวิทยาศาสตร์ เข้ามา ผสมผสาน หลักค้นคว้าความเป็นจริง หลักแห่งเหตุแห่งผล ไม่นำพุทธศาสตร์ ไปใช้กับไสยศาสตร์ ไสยศาสตร์ คือศาสตร์แห่งความหลับไหล ไสยะ การนอน ความหลับไหล วิทยาศาสตร์ เป็นศาสตร์ที่ ต้องค้นคว้าวิจัย ลองผิดลองถูก ศาสตร์แห่งความเป็นจริง ซึ่งเรา ไม่ได้ไปค้นคว้าหรือลอง มีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ค้นคว้าลองผิดลองถูก จนเกิดเป็นผลขึ้น เราเพียงแต่ไปดำเนินตาม ผลที่ท่านค้นพบขึ้นแล้ว ดำเนินตาม ไปในทางนั้น ก็ย่อมจะได้รับผล ที่ท่านพิสูจน์ไว้แล้ว แต่ทางนี้ทางนั้น เราอย่าหลง เป็นเรื่องของไสยศาสตร์ ที่จะต้อง มีการอ้อนวอนมีการขอร้อง เพื่อให้เกิดสิ่งนั้นสิ่งนี้ ตามที่ตนปรารถนา โดยขาดความเป็น ตัวเอง ที่บอกว่าให้พิจารณาปฏิบัติ โดยอ้างอิงหลักวิทยาศาสตร์ เช่นการที่เราปฏิบัติ ภาวนา อานาปานสติ คือการกำหนดลมหายใจเข้า ลมหายใจออก เรามีสติมาพิจารณาดูลมหายใจเข้าลมหายใจออก ซึ่งมันเป็นของมีอยู่ แต่ว่า เราไม่ได้ให้ความสนใจ ลงไป ทั้งๆที่ลมหายใจของเรามีอยู่ เราฝึกดูหรือฝึกปฏิบัติเรื่องลมหายใจ หายใจเข้าให้เต็มปอด หายใจเข้าให้รู้สึกว่า ลมเข้าไป เต็มที่ หายใจออก ปล่อยลมออกมาให้หมด อันนี้พูดให้ท่านทั้งหลายฟังอยู่บ่อยๆ การฝึกลมหายใจเข้าลมหายใจออก อย่างมีสติ คอยเฝ้าดูลมหายใจเข้า ดูลมหายใจออก อย่างต่อเนื่อง จิตจะมาจดจ่อดูลมหายใจ ก็ช่วยไม่ให้เราคิดไปในเรื่องอื่นๆแม้จะมี แต่ว่าก็ ลดน้อยถอยลงกว่าที่เราไม่ มาดูลมหายใจเข้าลมหายใจออก การดูลมหายใจ การสูดลมหายใจ การพิจารณาลมหายใจ ถือว่าเป็นหลักวิทยาศาสตร์ ท่านลองฝึกดู ลมหายใจในวันนี้ เราลมหายใจเข้าเรารู้ ลมหายใจเข้า หายใจเข้าไปเต็มที่ หายใจออกมา อวัยวะภายใน มีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว มีการทำงาน ที่เพิ่มประสิทธิภาพยิ่งขึ้น การควบคุม ร่างกาย ในอิริยาบถ ยืนเดินนั่งนอน เรามีสติ ควบคุมดูการเคลื่อนไหวกาย นั่งพิจารณาดูว่าท่านั่งของเราเป็นอย่างไร นั่งพื้น นั่งพับเพียบ นั่งขัดสมาธิ เท้าขวาทับเท้าซ้าย มือวางไว้อย่างไร กายตั้งตรง หรือไม่ตรงอย่างไรนะเราพิจารณาดู ถ้ามีสติโอเรานั่งไม่ตรง เราก็ขยับกายให้ตรง การยืนการเดินเช่นเดียวกันเนี่ยให้มีสติ ดู อันนี้เรียกว่าดูของ หยาบๆยังไม่ของละเอียด ของหยาบๆถ้ามองไม่ออก ดูไม่เห็น อันนั้นก็ สติอ่อน จะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนอย่างไรมีสติ ควบคุมให้มันอยู่ใน อำนาจที่เราจะควบคุมดูแลให้ได้ ดูอารมณ์ความรู้สึกความนึกคิดที่เกิดขึ้นภายในของเรา มันมีมากมายวันหนึ่งคืนหนึ่ง ความ ชอบไม่ชอบ ดีใจเสียใจ อะไรมันเกิดขึ้น เราก็ดูความรู้สึกนึกคิด ใช้ปัญญา พิจารณาความนึกคิดที่มันเกิดขึ้น หรือพิจารณา ในภาวธรรมต่างๆ ท่านทั้งหลายบวชเข้ามาพระอุปัชฌาย์ ทุกท่านได้สอนเรื่อง กรรมฐานห้า เราพิจารณากันหรือไม่ ผมขน เล็บฟันหนัง กลับไปกลับมา ผมบนศีรษะเราพิจารณามากน้อยเพียงใด คำว่าพิจารณานี่บางครั้งต้องใช้เวลา เป็น เป็นชั่วโมง เป็นวันหลายๆวันเป็นสัปดาห์เป็นเดือนหรือเป็นปี ไม่ต้องเร่งรีบพิจารณาดูให้มันเห็นตามความเป็นจริง ในส่วนอื่นๆก็เช่นเดียวกัน ค่อยๆพิจารณา ผมบนศีรษะของเรามันเป็นอย่างไร ตอนเป็นเด็ก ตอนเป็นหนุ่มเป็นสาว ผมเผ้ามันก็ยัง ดำครับ ยังไม่มีสีอื่น ยังไม่งอ กาลเวลาเปลี่ยนไป มันเปลี่ยนสีไปด้วย เราไม่สามารถที่จะไปขอร้องอ้อนวอน ไม่ให้มีความเปลี่ยนแปลงมันเปลี่ยนไปอย่างนั้น เราก็จะเป็นไปเรื่อยๆ ส่วนอื่นๆของร่างกายเราก็ดุจเดียวกัน ให้พิจารณา พิจารณาดูชีวิตความเป็นอยู่ ปัจจุบันเราทำอะไร เราสร้างเหตุอันใด อนาคต ย่อมมีความสัมพันธ์กับเหตุปัจจุบัน ปัจจุบันเราไม่ดูแลรักษาร่างกาย ให้ดี ปล่อยปละละเลย อนาคตร่างกาย ก็ย่อมทรุดโทรมเร็วกว่าปกติ แต่ถ้าเราดูแลรักษาพอสมควร ก็จะเกิดความทรุดโทรมได้ช้ากว่า บ้านเรือนที่เราอยู่อาศัย เราปล่อยปละละเลย ปลวกจะขึ้นหลังคาจะรั่ว ไม่ใส่ใจดูแล ไม่ช้าไม่นาน บ้านนั้นก็ผุพัง เร็วกว่า แต่ถ้าดูแลรักษาดีบ้านนั้นก็อยู่ไปนาน บ้านคือร่างกายของเราก็เช่นเดียวกัน เราดูแลรักษาพอสมควร แต่ไม่ให้ไป ยึดติดจนเป็นความทุกข์ บ้านเรา มีการปัดกวาดเช็ดถู ตรวจตราดู ตรงไหนมันชำรุด เราก็ซ่อมแซม บ้านที่กวาดดูแลอยู่ประจำบ้านนั้น มันก็สะอาด คอยระมัดระวัง ปลวกก็ไม่ขึ้น แต่ถ้าปล่อยวาง ไม่สนใจไม่ดูแล ไม่ช้าไม่นานบ้านจะพัง ร่างกายแล้วก็เช่นเดียวกัน เราดูแลรักษา มันก็จะอยู่ ได้นาน และอยู่ได้ดี จิตวิญญาณ เราต้องอาศัย ร่างกายเป็นเครื่องอยู่ ในการทำกิจต่างๆ ท่านพิจารณา มองเห็นในสังคมปัจจุบัน คนเรา อายุเท่ากัน บางคน แลดูแก่ บางคนแลดูไม่แก่ ทั้งๆที่อายุเท่ากัน เอามาเปรียบเทียบ การใช้ชีวิต ย่อมมีความแตกต่างกัน ใช้ชีวิตสมบุกสมบัน ไม่รักษาไม่ดูแล ไม่ให้อาหารที่ครบ หมู่ ไม่ให้การพักผ่อน ใช้ร่างกาย ไม่บรรยับบรรยัง ไม่ช้าไม่นานโทรม ยิ่งเอาสิ่งที่เป็นอันตรายใส่ไปในร่างกาย สูบบุหรี่ ดื่มเหล้า ทานอาหารที่มันเป็นโทษต่อร่างกายไม่ช้าไม่นานมันก็พัง แต่ถ้าคนรู้จักรักษาสิ่งใดเป็นโทษเนี่ยเอาเข้าไป ร่างกายมันก็อยู่นานกว่า อย่างนี้เป็นต้น อันนี้มองให้เห็น ใน โลกปัจจุบันมันเป็นอย่างนั้น ไม่ระมัดระวัง การใช้ชีวิต ร่างกายขาด สติควบคุมดูแล อันตรายก็ย่อมเกิดขึ้นได้ แต่ถ้าเรามีสติระมัดระวังดูแล อันตรายอุบัติเหตุต่างๆมันก็เกิดขึ้น ได้ยากกว่า เห็นสามเณร มือเป็นแผล ถามว่าไปทำอะไร บอกว่าไป ไปชก กระเบื้อง มือมันอยู่ของมันดีๆ กระเบื้องมันก็อยู่ของมันดีๆ ไปชกมัน อันนี้เรียกว่า ขาดปัญญา หรือใช้คำว่าโง่ ว่าไปชก ประโยชน์อะไรมันเกิดขึ้น มองไม่เห็นประโยชน์อันใดเลย ไปชก จะด้วยวัตถุประสงค์อะไรก็สุดแท้แต่ แต่ว่ามันไม่มีประโยชน์ มีแต่โทษ บาดแผลเกิดขึ้น อันนี้เรียกว่า โง่ ฉะนั้นต้องใช้ปัญญา ตัวปัญญานี้ทำให้ ความทุกข์ก็ตาม อุปสรรคปัญหาต่างๆก็ตาม มันไม่สามารถมา ทำอันตรายต่อ จิตใจต่อชีวิตของเราได้ ทุกข์มันมีแต่เราไม่เอาเข้ามาเก็บไว้ในใจ ไม่ใช่มันไม่มีมันมีอยู่ แต่เรารู้เท่ารู้ทัน เราไม่เอามันเข้ามา มันก็ไม่มีผลอะไรต่อร่างกาย เรียกว่าใช้ปัญญา กับการใช้ชีวิตทุกสิ่งทุกอย่าง อันนี้เป็นประโยชน์ ฉะนั้นการปฏิบัติของเราเนี่ยให้เรารู้ว่าเราปฏิบัติเพื่ออะไรอย่างไร แล้วให้มีการพัฒนามีความก้าวหน้า ก็จะเป็นประโยชน์ กับผู้ปฏิบัติ ก็ขอฝากไว้พิจารณาสืบไป